สวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะครับช่างวิทย์เรื่องทานนะครับซ่อมแอมใหญ่นะครับ แอมใหญ่เสเนี่ยมันก็เครื่องน้อยแท้มันยังว่าอยู่ นี่ดิแอมใหญ่เด้ <laughs> นะครับนะทีนี้ ตัวนี้เขาเป็นทั้ง PM คาราโอเกะแล้วก็เป็น เขาเรียกอะไร PM เปิดเพลงนะแล้วก็ที่สำคัญอีกนะที่แบบมีความสามารถพิเศษอีกก็คือเขามีคอร์สด้วยนะเนี่ย เขามีคอร์สนะ <laughs> นะครับเป็นทั้ง PM คาราโอเกะแล้วก็เป็นทั้งคอร์สด้วยนะครับ ดังดี นะครับ มีปัญหาตรงคอร์สเสียงแหลมเสียงไม่ออกนะเป็นเสียงแตกนะครับ เดี๋ยว อย่างนี้นะครับหน้าเครื่องเป็นแบบนี้เดี๋ยวลองด้านหลังนะเสียบแจ็คดูนะครับก็ลองเสียงนะครับผมเห็นเป็นเสียงแหลมมีปัญหานะครับ ก็เสียบแจ็คแบบนี้ด้วยนะครับซ้ายก็มาออกขวานะครับตัวนี้เสียบขาวมาออกแดงนะถึงนะ ออกแดงนั่นนี่นะนี่ทุ้มนะ ดังนะดังนะครับตัวนี้ก็ดังนะแต่เพื่อนอาจจะไม่ได้ยินแหละมันเป็นโทรศัพท์นะถ้าเพื่อนดูจากโทรศัพท์มันจะไม่ได้ยิน เสียงกลาง
ใส่ใจจังสีเหลียวละเนาะ
แหลม ตัวนี้ก็คือปีเอาเขาจะมีปีด้วย ออกเสียงรวมเสียงเต็ม
นั่นดกเบามาชวนเบาอยากไหลตี
ข้างนี้ปกตินะ แล้วตรงนี้มันจะเป็นปัญหาอยู่นี่ ย้ายมาแดงแดงไว้ออกขาวนะ แดงออกขาวนะ ออกนะอันนี้ออก นี่ก็ออก
สั่งมายอง
นี่ก็ออก นี่ก็ออก มีปัญหาอยู่นี่ แต่นี้ไม่ออกเดี๋ยวเร่งเสียงขึ้นจะได้ยินเสียงแตก
แต่นั่นเบิกต่อ
เสียงบี้เลย ต้องเร่งมากด้วยนะครับตัวอื่นนี้แบบออกแบบลั่นเลย
ดังบอกขี้วัว
แบบ นี่ครับคืออาการ ช่องนี้ไม่ออกฮะมาดูภายในกันนะครับนี่ก็คือการทดสอบทดลองนะ ลองทีละ ช่องทีละสัญญาณเข้าทีละตัว นะครับถ้าลองพร้อมกัน2ตัวมันจะฟังไม่ออกสำหรับผมนะ แต่ท่านอื่นก็ออกแน่นอนแหละแต่สำหรับผมนี่ต้องลองมาทีละอัน อันนี้มันมาออกแดงจากแดงก็ออกขาวนะครับเครื่องนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับภายในเป็นอย่างไรนะครับ เปิดเครื่องออกมานะครับ ก็เปิดออกรื้อออกหมดนั่นแหละเพื่อจะดูด้านล่างด้วยนะครับ ตรงแหลมนี่นะครับ ออกไปข้างเดียวนะฮะอีกข้างเสียงแตก ทีนี้ในการไล่ดูก็ไล่จากวอลลุ่มไป แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะไล่จากแจ็ค ไล่จากแจ็คด้านหลังนั่นแหละว่าแจ็คเสียงแหลมเนี่ย ช่องที่มีปัญหาเนี่ยมันไปเข้า IC ตัวไหน ถ้าไปเข้า IC ตัวไหนก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น IC ตัวนั้นละที่เสียเลยนะครับ เนี่ยก็คือ Echo นะเกี่ยวกับ Echo เกี่ยวกับไมค์นะครับพวกเนี้ย นี่ก็เกี่ยวกับปรับทุ้มแหลมแล้วก็คอร์สนะครับ มานี่นะครับ เดี๋ยวตามดูนะฮะเดี๋ยวด้านล่างนะครับด้านล่างแผ่นวงจรนะครับ ด้านล่างแผ่นวงจรสีแดงแดงนะ ตามดูแล้วครับทีนี้แจ็คเสียงแหลมมันอยู่ตรงไหนล่ะครับตามไปดูครับ กาเมจิกก่อนไปใส่นอแบบนี้นะ นี่ก็คือสัญญาณสเตอริโอออกนะซ้ายขวาเขาเนี่ยนะครับออก4แจ็คนะฮะ4รูนะ ตรงนี้นะครับแหลมนะครับชุดนี้แหลมเสียงแหลมนะครับเสียงบี้นั่นแหละไม่เปิดไฟบ้างเนี่ย โอ้ไม่ใช่มันเป็นสปอตไลท์นะไอ้ขาวๆแสงขาวๆเนี่ย โอ้เอาละ เอานะมันแสงขาวตรงนี้นะครับแสงจากสปอตไลท์นี่ครับมันมานี่นะลายวงจรก็เนี่ยมาเนี่ย มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย นะครับ มาดูลายเขาเนี่ยลายวงจรเข้ามา นะครับแล้วตัวนี้ก็มา แถวนี้นะครับนะ เห็นไหมเป็นลายวงจรเฮ้ยก็ลากสวยๆหน่อยไม่ได้หรือไงเอา โอ้ยลากก็จะไม่เห็นโปงามแฮงเอาใหม่นะครับเอาใหม่ เดี๋ยว มันทำเข้าใจตัวเองมากเกินไปเมื่อสักครู่นะเอาใหม่นะ นี่ก็คือแจ็คเสียงแหลมที่จะออกมานะฮะ เนี่ยมันจะมีเส้นสายลายวงจรแบบนี้แล้วก็ไล่ดูปี๊บ มาแบบนี้ ตรงนี้ก็มีอุปกรณ์ที่ข้ามมาก็มานี่ปึ๊บไล่ดูแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็มีอุปกรณ์ข้ามมาก็ไป นะฮะ แล้วทีนี้ก็เข้าไปวอลลุ่ม มันจะมีวอลลุ่มอยู่ข้างหน้าเนาะ แล้วทีนี้มันก็จะกลับออกมาจากวอลลุ่มนะครับกลับออกมา ปึ๊บ ข้ามมาข้ามมาปึ๊บมานี่นะครับข้ามมานี่ ปุ๊บปึ๊บเข้ามานี่มานี่มานี่ปึ๊บเห็นไหมครับ เข้าสู่ IC ตัวนี้ เห็นไหม นี่ก็คือการไล่ลายวงจรนะครับ พอมาเข้าที่ IC แล้วเนี่ยอุปกรณ์ที่สงสัยว่าจะเสียก็คือ IC เลย เพราะว่าเขาไม่มีพวกอุปกรณ์พวกทรานซิสเตอร์พวกนั้น ก็ไม่มีเลยนะครับ ตัวต้านทาน ก็ไม่ได้ขาดนะดูสวยงาม ก็ต้องเปลี่ยน IC ตัวนี้ดูนะครับ คักแล้วได้นี่ คักแล้วหน่อยเนาะงามแล้วได้นี่ ไล่เส้นเดียวก็เห็น IC ตอนนี้อีกเส้นมันก็น่าจะเหมือนกันอะไรก็มาตรงนี้แหละแต่มันจะมาฝั่งนี้นะทีนี้เนี่ยแจ็คเนี่ย อ่ะนะครับ ดำเนินการไป เบอร์อะไรล่ะ TL 072 นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ จะเปลี่ยน IC ตัวนี้นะครับ ออกลองดูนะครับเพื่อนๆตัวนี้นะนี่ ลองดูนะครับ ดำเนินการใส่เข้าไป IC Op Amp เบอร์ TL 072 มันสีดังเบา นะครับมาลองดูเนาะบัดนี้เนาะ ต่อไปก็จะเป็นการทดสอบทดลอง สีแดงจะไปออกสีขาว <laughs> อ้าวเสียงแหลมนะ นี่เนาะ ออกแล้ว ตัวนี้บ้าง ตัวนี้ก็ต้องย้ายอินพุตนะเพราะว่าใส่คู่นี้แบบเดียวใส่คู่เดียว นะ ดังแล้วแต่ก่อนนี้เสียงแตกนะก็ดังแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ดังทั้งสองแล้วใช้งานได้แล้วเนี่ย
คันมันเป็นดอกตาลางบ่เป็นดอกตาลางมักสิ
แล้วทีนี้ในกรณีที่ทำแล้วเนี่ยช่องอื่นมีปัญหาหรือไม่บางทีทำพลาด ดังแล้วแต่ตัวอื่นดับก็มีบางทีอ่ะต้องลองด้วย ต้องลอง ดังแล้ว อย่างนี้นะก็ต้องลองด้วยนะพูดถึงเนาะ เผื่อบางทีพลาดแล้วมันดับอะไรเนี้ย เห็นไหม
มอน
นะครับ ก็สมกับเป็นคาราโอเกะนะ มีเสียบไมค์ได้ด้วยในคาราโอเกะเลย มีคอร์ดในตัว นะครับ เป็น PM ก็ได้เป็นคอร์ดก็ได้ โอ้โหสุดยอดมากนะครับใช้งานได้แล้วนะปิดฝาเลยนะครับนะ เวลาปิดฝาแล้วตอนนี้ก็ ล้างไม่ออกง่ายๆเลยเนี่ย ทีนี้ด้านล่าง มันไม่มีรอยนะมันไม่มีกระดาษกาวติดแบบนี้ก็สวยกว่านะ ใช่ไหมสวยกว่าอยู่นะ เอาด้านนี้ขึ้นมาดีกว่าเนาะจะได้สวยๆแต่บางทีบางเครื่องนะเวลาเอาด้านนี้ขึ้นมามีคมด้วยนะแถวนี้มีคม มีคมนี่ไม่ใช่ว่ามกรากุมภามีนาเมษาคมนะอะไรพวกนั้นนะ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ เปิดเพลงได้แล้วก็พูดไมค์ก็ดังแล้วด้วยนะครับนะก็ จบแล้วนะ จบแล้วจบแล้ว ช่างวิทย์ เลิงนกทาจบคลิปวิดีโอไว้นะครับ แล้วก็พบกันในคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ ห่อไว้แล้วก็จบแล้วนะครับ ต้องห่อด้วยนะกันฝุ่น แต่ไม่ต้องห่อดีนะ ถ้าห่อดีเดี๋ยวลูกค้าจะ มาถามซื้อนะ ก็ห่อแบบนี้แหละ เดี๋ยวถามซื้อเนี่ย จะเอามาอันของมือเขาสองมาขายบอกมา จบนะครับ พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ